ทำไมเราจะต้องรู้จักตัวเอง มันสำคัญยังไง คือจะบอกว่ามันสำคัญมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้จักตัวเองเนี่ย เราจะเป็นผู้เลือกเส้นทางชีวิตของเรา ไม่ใช่โลกมาบอกว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นนะ เราจะต้องเป็นแบบนี้นะ มนุษย์เราค่ะ มีความสามารถที่ติดตัวมา มีของขวัญพิเศษติดตัวกันมาทุกคนค่ะ แต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะคะ ที่จะเจอของขวัญนนั้นได้ ของขวัญนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เราตามหา ของขวัญนนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เราตามหา เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไร วิธีการที่เราจะรู้ได้ ข้อแรกก็คือว่า ดูว่าอะไรที่ตัวเองทำได้ดี คนเราจะต้องมีอะไรที่ตัวเองถนัดกันอยู่สักเรื่องสองเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตามนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่เก่งอาจจะมีสิ่งที่เขาสามารถทำได้ดีในหลายๆเรื่อง แต่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่มากมาย แต่อาจจะมีสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดเพียงอย่างเดียว ก็เลยให้ลองไล่เรียงมาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะว่า คุณถนัดเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องการคำนวณ ด้านดนตรี หรือว่าความสามารถทางด้านกีฬา สิ่งที่ทำได้ดีมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการหาตัวตนได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะในสิ่งที่เราทำได้ดีนั้น เราจะได้รับคำชื่นชม สิ่งที่เราทำได้ดีเราจะได้รับคำชื่นชม และรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง มันทำให้มีกำลังใจที่จะทำสิ่งนั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือการค้นหาจากสิ่งที่เราชอบ แค่มีความรักความชอบเราก็จะตั้งใจทำในสิ่งที่เราชอบให้มันดีมากกว่าเรื่องอื่นๆค่ะ อย่างน้อยนะคะ ความเบื่อหน่ายหรือว่าความยากลำบาก ก็จะมีผลต่อคุณน้อยกว่าสิ่งที่ต้องทำโดยที่ใจไม่ได้รู้สึกชอบนะคะ แต่สิ่งที่ชอบก็ไม่ได้ตอบโจทย์ว่า คุณทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอไป เพราะว่ามันจะต้องมีสิ่งอื่นมาช่วยเสริมหรือว่าเกื้อหนุนด้วย บางสิ่งที่อาจจะชอบ แต่ไม่ได้เหมาะที่จะทำได้ในตอนนี้ แต่ไม่แน่นะคะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ที่ตอนที่ชีวิตของคุณลงตัวกว่านี้คุณอาจจะนำกลับมาทำใหม่อีกครั้งให้มันสำเร็จก็ได้ค่ะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม ทดลองทำหลายๆอย่างค่ะ แต่ถ้าหากไม่รู้นะ ลองนึก ลองนึกดูว่า เออ ถ้า ถ้าเกิดนึกไม่ออกจริง ว่าตัวเองทำอะไรได้ดี หรือว่าชอบอะไร หนทางเดียวค่ะ ที่คุณจะทำได้ก็คือลองทำอะไรหลายๆอย่างดู ทำหลายๆอย่างดูค่ะ ถ้าหากว่ามีเวิร์กช็อปก็ให้ลองไปสมัครเรียนดู อาจจะเป็นงานอดิเรกก็ได้นะคะ ลองทดลองทำดูเป็นงานอดิเรกก็ได้ ยิ่งค้นหา มันก็จะยิ่งเปิดโอกาสให้เรานั้นได้ค้นพบสิ่งที่ชอบ และสิ่งที่ใช่ได้มาก ของแบบนี้ไม่ลองไม่มีทางที่จะรู้ค่ะ ยิ่งคุณอยากหาตัวตนของตัวเองให้เจอเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งที่ควรจะ เอ่อ ทำให้มันเร็วที่สุด ไม่ควรปล่อยให้เวลามันผ่านเลยไป ไม่อย่างนั้นนะคะ การค้นพบตัวเองมันก็จะยิ่งล่าช้าเข้าไปด้วยค่ะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ ค้นหาจากสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ อย่างน้อยนะ ถ้ายังไม่เจอว่าสิ่งที่ชอบหรือใช่ของตัวเองคืออะไร แต่อย่างน้อยคุณก็ควรที่จะรู้ว่าตัวเองไม่ชอบทำอะไรบ้าง ซึ่งก็ยังคงมีประโยชน์ตรงที่สามารถจำกัดสิ่งที่คุณยังพอชอบและก็สนใจให้แคบลงมาได้ อย่างเช่น ยังไงคุณก็ไม่ได้สนใจเรื่องของตัวเลขเลย อย่างน้อยๆนะคะ คุณจะได้ตัดเรื่องตัวเลขออกจากชีวิต แล้วก็มุ่งไปค้นหาทักษะด้านอื่นๆ อาจจะเป็นภาษา การแสดงออกเรื่องของดนตรีหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่เอาสิ่งที่ไม่ชอบออกจากวงโคจรชีวิตของคุณไป เพื่อที่จะไม่เสียเวลากับมันตรงนั้นมากจนเกินไป แล้วคุณจะได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้มันง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ห้า สังเกตตัวเองว่าคุณจดจ่อทำอะไรได้นานๆบ้าง อย่างเช่น อ่ะ สมมตินะคะ คุณบอกว่าคุณเพิ่งจะค้นพบว่า เอ้ย ฉันอยากเปิดร้านกาแฟนะ แต่พอลองเปิดแล้ว กลับรู้สึกเบื่อที่ต้องทำแบบเดิมทุกๆวัน ไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่าต้องเปิดร้านตลอดเวลา คุณอาจจะได้ค้นพบว่าคุณก็แค่ชอบมันนะคะ คุณก็แค่ชอบมัน แต่ไม่ได้รักมันมากพอที่จะเรียกว่าตัวเองเป็น คือไม่ได้รักมากพอที่จะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือตัวตนน่ะ ไม่ได้รักขนาดนั้น แต่คุณกลับชื่นชอบเรื่องมือถือมากก็เป็นได้ สนใจที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องของการเปรียบเทียบแต่ละรุ่น ทำจนแบบรู้สึกจริงจังคลั่งไคล้มาก ทำจนไม่รู้จักเบื่อแบบนี้นะคะ คุณสามารถต่อยอดไปถึงขั้นเปิดร้านทำเป็นอาชีพได้ เพราะว่าคุณเก่งและก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เป็นต้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เรากำลังหาตัวตน ก็พยายามอย่าไปฟังเสียงข้างนอกมากกว่าเสียงข้างในของตัวเอง เพราะบางครั้งเราอาจจะถูกบอกว่า ชอบศิลปะเหรอ เธอจะไปทำมาหากินอะไร เก่งกีฬาเหรอ เธอจะไปทำมาหากินอะไร โน่น เธอต้องไปเรียนวิชาบังคับโน่น ทำวิชาบังคับโน่น ทำให้มันดี คือไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะคะ เกิดมาที่จะเก่งเลข เก่งภาษาอังกฤษ เราเคยเห็นนักวาดรูปหรือว่าศิลปินระดับโลกที่สามารถสร้างเงินให้กับชีวิตมากมายจนประสบความสำเร็จในชีวิต เพียงเพราะเขาเจอทักษะที่เกิดมาเพื่อที่จะทำของเขาเอง สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเวลาที่เราทำอะไรได้ในทุกกิจกรรมในโรงเรียน เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกสนุกกับมัน เราตื่นเต้นที่จะได้ทำมัน เราไม่เบื่อที่จะได้ทำมัน ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็อยากที่จะทำมัน อันนั้นนะคะ เป็นทักษะเบื้องต้น เป็นสิ่งเบื้องต้นที่จะทำให้เรารู้ว่านี่แหละ น่าจะเป็นสิ่งที่เราจะเติบโตต่อไปได้ คนบางคนเกิดมาพร้อมทักษะการจัดการ ในขณะที่คนบางคนเกิดมาพร้อมทักษะของการใช้ภาษา คนบางคนอาจจะเกิดมาพร้อมกับศักยภาพของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ บางคนกล้ามเนื้อมัดเล็กก็เหมาะที่จะเล่นเปียโนเล่นดนตรี มันมีทักษะมากมายเลยค่ะที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา คำถามที่สำคัญก็คือ แล้วเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงเราถึงจะตามหามันเจอ ทำยังไงเมื่อเราเจอมันแล้ว เราจะพัฒนามันให้กลายเป็นอาชีพแห่งชีวิต ให้มันกลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถมีความสุขทุกวันในการลืมตาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะได้ทำสิ่งนั้นค่ะ หลายคนชอบพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกอนาคตของฉันเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันอยู่กับปัจจุบันดีกว่า เวลาเอาเข้าจริงๆ เมื่อเราไม่ได้วางแผนอนาคต ปัจจุบันของเรานี่แหละ ที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้เรารอแร เพราะว่าเราไม่มีความชัดเจนว่าเรากำลังจะเดินไปที่ไหน เราจะไปเพื่ออะไร เชื่อไหมคะว่า ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เคยทำแบบทดสอบครั้งหนึ่งค่ะ เขาเอาเด็กมานะคะ แล้วก็ถามเด็กๆว่า ใครมีเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคตแล้วบ้าง มีเด็กเพียง แปดสิบสี่ ไม่ใช่แค่เพียงสิ มีเด็กโอ้โห แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาตอบว่าพวกเขาไม่ได้มีเป้าหมายเลย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากเลยนะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เด็กอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามีเป้าหมาย แล้วถามต่อว่ามีเป้าหมายแล้ว เขียนเป้าหมายหรือเปล่า เด็กบอกว่าไม่อะ ก็แค่คิดเอาไว้ในหัวเฉยๆ ในขณะที่มีเด็กเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้นะคะ รู้ไหมคะว่าการทดสอบนี้ใช้เวลาติดตามเด็กกลุ่มนี้ยาวนานถึง สิบ ปี ผลที่ได้ก็คือเด็กกลุ่มแรกที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตของตัวเองเลย มีฐานเงินเดือนอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยของเด็กที่จบมาในแบบเดียวกัน ในขณะที่เด็กกลุ่มที่สองที่มีเป้าหมาย แต่ไม่ได้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ก็มีฐานเงินเดือนมากกว่ากลุ่มแรกเท่าตัวหนึ่งเลย และก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่เขียนเป้าหมายชัดเจน มีเป้าหมายชัดเจนไม่พอนะคะ พวกเขาเขียนเป้าหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ อันนี้เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ฐานเงินเดือนของพวกเขามากกว่ากลุ่มแรกถึง สิบ เท่าตัวเลย สิบ เท่าตัวโคตรเยอะเลยนะคะ สิ่งที่กำลัง สิ่งที่กำลังอยากจะบอกก็คือว่า เราสามารถกำหนดเป้าหมายในอนาคตของเราได้ แล้วทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นได้ และสำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณจะเอาอะไรกับชีวิต แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ จินตนาการ จินตนาการนับตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ลองบวกไปอีกสิบปีข้างหน้า ลองบวกไปอีกสิบปีข้างหน้าของชีวิตคุณค่ะว่า ต่อแต่นี้อีกสิบปี ชีวิตของคุณจะเป็นยังไง เลือกเลยค่ะ คุณสามารถเลือกได้ เห็นให้มันชัดเจนว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน คุณอยากจะให้คนรอบข้างของคุณมีความสุข จากการที่คุณเป็นคุณในแบบที่ดีที่สุด ในแบบที่คุณเป็นผู้กำหนด เมื่อคุณชัดในสิ่งที่คุณต้องการ เดี๋ยวคุณก็จะเห็นวิธีการในการพาตัวเรา จากจุดที่เราอยู่ไปสู่จุดที่เราต้องการได้ เพราะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการที่จะไปที่ไหน ลองนึกถึงเรือนะคะ เรือที่ไม่มีหางเสือ มันก็จะสะบัดไปตามทางของกระแสน้ำ กระแสน้ำจะไหลไปทางไหน มันก็ไปทางนั้น โชคดี ก็ไปอยู่ที่ที่ดี โชคไม่ดีก็จะไปติดอยู่ที่ไม่ดี คุณก็จะกลายเป็นคนที่อยู่บนฐานของชะตากรรม วันนี้ค่ะ อยากจะให้คุณชัดเจนกับชีวิตของตัวเอง บอกตัวเองว่า ฉันอยากจะเห็นชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน ตั้งเป้าไว้ค่ะ แล้วก็ทำความเพียรของเราให้ถึงพอ อย่าให้มีความอยากเหนือความเพียรเด็ดขาด อย่าให้มีความอยากเหนือความเพียรเด็ดขาดนะคะ ถ้าใครที่มีความอยากเหนือความเพียรก็ขอเรียกว่าเพ้อเจ้อแล้วนะคะ แต่ถ้าเรามีความเพียรเราตั้งไว้ให้ความเพียรของเราอยู่เหนือความอยาก คุณจะตั้งเป้าอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ค่ะ เพราะความเพียรจะควบคุมพาให้คุณไปถึงเป้าของคุณได้อย่างสวยงาม ในวันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันมีวิกฤตเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโควิด disruption หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติหรืออะไรก็ตามค่ะ แต่หลายคนทราบไหมคะว่าในชีวิตจริงของมนุษย์เราทุกยุคทุกสมัย มีเหตุการณ์ท้าทายคนทุกรุ่นเสมอค่ะ แต่ในทุกรุ่นนั้นก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จซ่อนตัวอยู่ด้วย แล้วอะไรล่ะที่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จ นั่นก็คือความคิดของเขานั่นเองค่ะ ความคิดที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องรอดสิวะ ความคิดที่เห็นโอกาสอย่างเช่น ในยุคของเรานะคะ โอเค เราอาจจะเห็นว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เราอาจจะเห็นว่ามีภัยพิบัติบางอย่างเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าเรามีโอกาสมากมายกว่ายุคก่อน เช่นกัน อย่างเช่น เรามีออนไลน์ในยุคนี้เรามีออนไลน์ คุณอยากจะเรียนรู้อะไร คุณสามารถ search เข้าไปค่ะ คุณก็สามารถเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายในนั้นได้โดยที่ไม่ต้องไปลงเรียนเลยด้วยซ้ำ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณอยากจะเปิดร้าน คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมี product ก็ได้ ขอแค่มีไอเดียเป็นแค่ตัวกลาง อย่างเช่น เหมือนบังฮาซันนะคะ เราก็เห็นอยู่ว่าบังเขาไม่ได้มี product หรือว่ามีสินค้าของบังเอง แต่บังใช้เทคโนโลยีเป็น แล้วก็ใช้ทักษะที่ตัวเองมีก็คือทักษะการขาย หรือทักษะการพูด เป็นตัวกลางประสานระหว่างคนขายแล้วก็คนซื้อค่ะ และเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ เราสามารถตั้งร้านค้าได้โดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้าน นี่แหละ คือโอกาสที่เกิดขึ้นในยุคนี้ค่ะ ซึ่งนี่คือความต่างนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นเก่งกว่า ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นรวยกว่า ไม่ใช่ว่าเขามาจากชาติตระกูลที่สูงกว่า แต่สิ่งที่มันทำให้คนต่างกันก็คือคนคนนั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และที่สำคัญไม่ใช่พรสวรรค์ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถสร้างได้ตอนนี้เลย นั่นก็คือการเรียนรู้ค่ะ ฝึกฝนให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆ ทำให้ตัวเองนี้ทันสมัยและก็รวดเร็วและที่สำคัญก็คือ ต้องทำให้ตัวเองเป็นยอดนักสู้ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าคนคนนี้แหละจะพาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ นี่คือคุณลักษณะที่ทำให้คนทุกยุคทุกสมัยสามารถฝ่าทุกวิกฤตได้ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นวิกฤตนี้เปลี่ยนเป็นโอกาสให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วเรามาดูทักษะอะไรที่เป็นทักษะที่จำเป็นในอนาคตของเราบ้าง และสิ่งหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะ เอ ไอ มันจะเข้ามาใช่ไหมคะ ก็ เจ็ด ทักษะที่ Harvard Business Review ได้บอกเอาไว้ว่าไม่มีวันที่ เอ ไอ จะมาทดแทนมนุษย์ได้คืออะไรรู้ไหมคะ ข้อที่หนึ่งเลย ทักษะด้านการสื่อสารค่ะ เราสามารถพูดได้ สามารถสื่อสารได้เป็นลักษณะที่ลึกซึ้ง ซึ่ง Siri ก็ทำให้เราไม่ได้นะคะ ข้อสอง ทักษะในการสร้างสรรค์เนื้อหาหรือว่าการผลิตคอนเทนต์ ข้อสาม ก็คือทักษะในด้านการเข้าใจ context หรือว่าบริบทรอบข้าง และถ้าเราบอกว่ายิ้ม เอ ไอ ก็จะต้องแปลว่ายิ้ม แต่คนเราเห็นว่ายิ้มแบบไหน มนุษย์สามารถเห็นได้ว่าอันนี้คือยิ้มเยาะเย้ย หรือว่ายิ้มต้อนรับ นี่คือการเข้าใจที่มนุษย์สามารถสื่อสารได้ แล้ว เอ ไอ ทำไม่ได้ ตัวต่อมาค่ะ สิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือเรื่องของความสามารถด้านอารมณ์ การเข้าใจอารมณ์ของคน ห้า คือความสามารถด้านการสอน ด้านการถ่ายทอด และข้อที่หกนะคะ คือความสามารถในการสร้าง connection อันนี้มนุษย์ทำได้ แต่ เอ ไอ ทำไม่ได้ อ่าและข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือเรื่องของจริยธรรมนั่นเอง สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนจะอยู่ใกล้ตัว แต่หลายคนละเลย แล้วก็ทำให้เราขาดทักษะที่เป็นทักษะที่มนุษย์ทำได้เท่านั้น ไม่สามารถถูกแทนได้ด้วย เอ ไอ เรื่องที่อยากจะให้ทุกคนรับรู้เอาไว้ก็คือการเปิดใจเข้าสู่เทคโนโลยีค่ะ ไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเติบโตแค่ไหน เราคือคนที่อยู่เบื้องหลังการกด Enter นะคะ เราจะต้องรู้จักตัวของเราเอง และก็รู้จักเทคโนโลยีที่มันเข้ามา เพราะถ้าเราเปิดใจเราก็จะสามารถใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตของเราได้ทุกคน เราและเราก็ควรมี สาม ทักษะนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณมียังไงก็เจริญเติบโตแน่นอน ข้อหนึ่งค่ะ ทักษะที่เรียกว่าทักษะติดตัว สอง ต่อเติม สาม เติบโต อย่างเช่นสมมติว่า เป็นครูสอนการแสดงใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีทักษะด้านการแสดงที่ต้องติดตัวมา ต้องมีทักษะด้านการสอนด้วย สิ่งนี้เรียกว่าทักษะที่ติดตัวเรามา อันต่อมาเรียกว่าทักษะต่อเติม แปลว่าในอาชีพเดียวกัน คนบางคนอาจจะมีสิ่งนี้หรือไม่มีก็ได้ แต่เราเลือกที่จะฝึกเพิ่ม เราเลือกที่จะฝึกฝึกเพิ่มให้มันมีในตัวของเราได้เช่นกัน อย่างเช่น เราอาจจะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเพิ่มเติม พอเรามีทักษะที่มันต่อเติมเข้ามา คนก็อยากจะเข้ามาใช้บริการ หรือว่าอยากจะเข้ามาทำงานร่วมกับเรา เพราะว่าเราสามารถแก้โจทย์ในชีวิตของเขาได้ และตัวสุดท้ายค่ะ เรียกว่าทักษะโต ทักษะการเติบโต เมื่อเรามีติดตัวนะคะ แล้วเราต่อเติมแล้ว เราต้องเพิ่มทักษะที่ทำให้ชีวิตของเราเติบโต แล้วอะไรบ้างที่ทำให้ชีวิตเราเติบโต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา ไม่ว่าจะเป็นทักษะการสอน การถ่ายทอด เพราะวันนี้เราเห็นแล้วว่าคนเก่งๆหลายคนเขาก็สามารถสอนออนไลน์ได้ เอาสิ่งที่เขารู้ เอาสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยไปกระจายประโยชน์ไปให้กับคนอื่นได้ โดยไม่เพียงแค่เจอกันตรงหน้า แต่สามารถกระจายไปในลักษณะของออนไลน์ มันก็ทำให้เขา มันก็ทำให้ชีวิตของเขานะคะ มีโอกาสมากขึ้น หรืออาจจะเป็นทักษะในเรื่องของการตลาดก็ได้ ทักษะในเรื่องของการลงทุน การพาธุรกิจเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ และก็อีกมากมายเลยนะคะ ทุกทักษะเหล่านี้ก็จะทำให้ชีวิตของเราไม่เพียงแค่มั่นคงธรรมดา แต่มันเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืนค่ะ มีคำถามที่ว่า เทรนอาชีพในอนาคตนะคะ ควรจะเป็นอาชีพอะไร คำตอบก็ง่ายมากเลยค่ะ อาชีพอะไรก็ได้ค่ะ ที่ช่วยเหลือ อาชีพอะไรก็ได้ที่สามารถแก้ปัญหาให้กับคนได้ เพราะอะไรคะ เพราะถ้าเราพูดคำว่าเทรนปุ๊บเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะแบบบอกว่า โอ้โห เดี๋ยวเทคโนโลยีจะมาเราก็จะแห่ไปเรียนเทคโนโลยีกันหมด ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ได้แปลว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่เราสามารถใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เรารักได้ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ต่างจังหวัด คุณทำฟาร์ม คุณอาจจะทำเป็น smart farm ก็ได้ คุณสามารถที่จะส่งของส่งสินค้าของคุณทั้งภายในประเทศและก็ภายนอกประเทศได้ ผ่านเทคโนโลยีที่คุณศึกษามันมาอย่างดี หรือถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณเป็นครู คุณรู้จักวิธีการใช้เทคโนโลยี เพื่อที่จะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ก็เข้าถึงเด็กได้จำนวนมากขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คำตอบเดียวของคนที่จะสามารถสร้างชีวิตสร้างอาชีพในอนาคตได้ก็คือ การที่คนคนนั้นเฝ้าหาสองอย่าง เฝ้าหาอย่างที่หนึ่งก็คือ ฉันมีศักยภาพอะไรในตัวฉัน อะไรที่ฉันมี ฉันเป็น ฉันสามารถ อะไรที่ฉันชอบ ฉันถนัด ฉันรัก คุณจะต้องหาตัวนี้ให้เจอนะคะ แล้วคำตอบต่อไปก็คือ เอาสิ่งนี้ไปตอบคำถาม ข้อต่อมาก็คือว่า สิ่งที่ฉันมี ฉันเป็น ฉันสามารถน่ะ มันเอาไปช่วยอะไรใครได้บ้าง เพราะถ้าเกิดฉันมีความสามารถในการร้องเพลง แต่เราร้องอยู่ในบ้าน ก็ไม่ได้สามารถที่จะเป็นอาชีพได้ ถูกต้องไหมคะ เสียงเพลงของเราต้อง ต้องทำให้คนได้ประโยชน์ ฟังแล้วเพลิดเพลิน ฟังแล้วมีความสุข ฟังแล้วสามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วยิ่งถ้าคนได้ประโยชน์จากการฟังเพลงของคุณมาก ผ่านเทคโนโลยีที่คุณสามารถเรียนรู้จากมันได้ คุณก็จะสามารถสร้างโอกาสในการสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้ มันก็จะเป็นการให้แล้วคุณจะได้รับกลับมาแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ คือไม่ได้อยากจะบอกว่าเทรนด์สำคัญในอนาคตคืออะไร แค่หาตัวเองให้เจอให้เร็วที่สุด แล้วทำให้สิ่งที่เราเจอนั้นเป็นทักษะพิเศษของเราเพื่อที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ ยิ่งคุณทำได้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณเจอตัวเองเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะได้มีความสุขกับอาชีพแห่งชีวิตของคุณ ก็จะปรากฏขึ้นเร็วเท่านั้นค่ะ